โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีวันที่ออฟปัตออยไม่การทานเพื่อนด้วยเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ EgqZX2 นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็จะมา สอนนะครับวิธีป้องกันนะครับ แล้วก็วิธีตรวจสอบว่า ID ของเราโดนแฮ็กหรือยังนะครับ ซึ่ง ใครนะครับที่ กังวลนะครับว่า ID เราเนี่ยโดนแฮ็กหรือเปล่านะครับ หรือว่า ID เราปลอดภัยหรือเปล่านะครับ วันนี้พี่จะมา พาดูวิธีการตรวจสอบ ID แล้วก็วิธีการ ป้องกันด้วยนะครับว่า ป้องกันยังไงนะครับ ให้เราไม่โดนแฮ็ก ID นะครับ ซึ่ง ก็ ประมาณเมื่อวานใช่ไหมมันก็มีคนลงคลิปประกาศไปว่ามี แฮกเกอร์นะครับเป็นแฮกเกอร์ต่างชาตินะครับ มา พยายามจะมาแฮ็ก ID คนไทยนะครับ ซึ่งก็มีหลายคนโดนนะครับ ซึ่ง ก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะพามาดูนะครับ วิธีการป้องไขอะไรล่ะ วิธีการแก้ไขแล้วก็ป้องกันนะครับ ซึ่ง พี่เนี่ยจะแบ่งเป็น 3 อย่างหลักๆนะครับก็คือ 1 เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเราเนี่ยสะเพร่านี่ครับไปกดลิงก์เองนะครับผมหน้าตาลิงก์ก็จะอยู่ในประมาณในกลุ่ม Facebook นะครับหรือว่าเป็นแอปโซเชียลมีเดียนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับ พี่ก็ขึ้นรูปไว้ให้แล้วนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันที่2นะครับก็คือ เราเนี่ย ได้รับข้อความจากตัวในตัวเกมเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นในรูปนะครับที่ พี่ให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นน้อง ลูกแคนเก่านะครับส่งมาให้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เราเนี่ยแนะนำอย่าไปกดนะครับอันนี้คือน้องเขาเวลากดเข้าไปในโปรไฟล์แล้วใช่ไหมไปดูโปรไฟล์ในเกมก็เป็นประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ส่วนวิธีที่3นะครับส่วนทางที่3นะก็คือ เรานะครับสะเพร่าเองนะครับ ไปให้รหัสใครหรือว่ารหัสเราเนี่ยเดาง่ายเกินไปนะครับ หรือว่าจะไม่ว่าจะหลุดหรือว่าทำอะไรด้วยความสะเพร่าของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเลยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยววันนี้พี่จะพามาตรวจสอบนะครับสำหรับใครที่ใช้ Facebook ในการล็อกอินนะครับ พี่จะพามาตรวจสอบว่า ID ของเรานะครับโดนแฮ็กหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูการตรวจสอบมาเลยนะครับผมไป โอเคนะครับ การที่เราเนี่ยจะตรวจสอบในคอมนะครับ ก็มาที่ Facebook ของเรานะครับ หน้าหลักเลยนะครับ แล้วก็ขวาบนนะครับ นี่มันจะเป็นลูกศรนะครับ ให้เรานะครับกดไปที่ตรงการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็มาตรง การตั้งค่านะครับ โอเค เมื่อถึงการตั้งค่าตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ มานะครับในส่วนของนี่นะครับ การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ อันที่2นะครับทางซ้ายมือ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ นี่เลยนะครับมาดูว่า อุปกรณ์ไหนนะครับที่ไม่ใช่ของเรานั่นเองนะครับนี่นะครับก็จะมีหมดเลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์ใช้อยู่นะครับมันก็จะบอกที่อยู่ด้วยนะครับว่าเราอยู่ไหนว่าเราใช้ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะที่มันเป็น Android แล้วก็ Chrome แบบนี้คือแบบบางทีอาจจะไปเที่ยวอะไรบ้างนะครับแต่ก็แนะนำให้ดูไว้นะครับเนี่ย แล้วว่าเราเคยไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเปิดเน็ตไว้ใช้ที่ไหนเข้าล็อกอินอะไรประมาณนั้นนะครับ นะครับก็ดูประมาณนี้นะครับ สมมติ อันนี้ไม่ใช่ของผมสมมุตินะอันนี้สมมุตินะครับเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ของใครเนี่ยนี่ครับแล้วก็กดไม่ใช่คุณใช่ไหมเลยครับกดตรง3จุดนี้แล้วก็ไม่ใช่คุณใช่ไหมนะครับ แล้วก็กดไปที่นี่นะครับรักษาความปลอดภัยของบัญชีนะครับกดไปเลยนะครับผมจะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เริ่มต้นใช้งานครับมันก็จะให้คุณเนี่ยเปลี่ยนรหัส Facebook แล้วก็ Facebook เนี่ยก็จะช่วยเคลียร์ทุกอย่างเลยนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในมือถือกันเลยนะครับไป
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเคนะครับผมตอนนี้พี่ก็มาอยู่ใน Facebook มือถือนะครับก็ เหมือนกันเลยนะครับมาที่ตรงขวาบนนะครับมันเป็น3ขีดนะครับโอเคนี่ครับ3ขีดปุ๊บนะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะมีในส่วนของ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับกดการตั้งค่าไปเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาการตั้งค่าตรงนี้ปุ๊บนะครับเราก็ให้มานะครับในส่วนของเหมือนในคอมเลยนะครับการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ขวาบนตัวหนังสือสีฟ้ามันจะเขียนว่าดูทั้งหมดนะครับกดไปเลยนะครับ แล้วก็รอนะครับนี่นะครับก็เราก็ดูเหมือนเดิมเลยนะครับว่า เราเนี่ยจะ เราก็ตรวจสอบว่าไหนที่ไม่ใช่มือถือของเรานะครับถ้าไม่ใช่มือถือเราก็กด3ขีดแล้วก็ กดรักษาความปลอดภัยเลยนะครับโอเคเพียงแค่นี้นะครับในมือถือก็เหมือนในคอมเลยนะครับโอเค นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการตรวจสอบแล้วก็ป้องกันนะครับคือสาเหตุนะครับก็คือวิธีการป้องกันนั่นแหละนะครับก็อย่าไปทำแบบนั้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเจมส่งมาเนี่ยมันจะอยู่ในจดหมายในเกมนะจะไม่อยู่เป็นข้อความนะครับโอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe พี่ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมปรับกดกระดิ่งแล้วก็ปรับไปทั้งหมดด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย